นี่แม่ขาวที่ดูแลสระตานะคะ
ค่ะ
เอลีนะคะมาถึงก็มาดูแลความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าใบไม้ร่วงหล่นนะคะ
เยอะแยะเลยค่ะต้องกวาด ต้องดูแล
กวาดให้สะอาดนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้ามา
ต้องกวาด ใบไม้ต้นไม้
จุดนี้ก็คือสระตานะคะ นี่ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะ มาให้บูชา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นหน้าที่คุณแม่ที่ประจำอยู่สระตากับ หนูอ้วนนะคะ ที่จะมาบรรยาย
จะต้อง มาปัดกวาดใบไม้ออกนะคะเพราะว่าจะมีคุณครูกับนักเรียนมาค่ะ เรามาก่อนเราก็ต้องมากวาด เอา ใบไม้ ที่มันร่วงออก
ดูแลทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือยางนานะคะ ลูกยางนานะคะ ซึ่งมีต้นยางนาอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นใหญ่เลยนะคะ อายุน่าจะได้ เป็นร้อยปีได้นะคะ แล้วก็มีต้นประดู่นะคะ เยอะเลยนะคะ
นี่ค่ะต้องให้เขาเห็น ว่าเรามาเราไม่ได้ มาเฉยๆนี่ตรงนี้ก็เยอะแยะเลยค่ะต้องกวาดให้หมด
เมล็ดยางนานี่ก็สามารถเอาไปเพาะได้นะคะ ถือว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ดีนะคะ เพาะเนี่ยต้นใหญ่มากนะคะดูโคนต้นนะคะ นี่คือต้นยางนานะคะโคนใหญ่มากเลยนะคะ
แค่นี้ก่อนนะคะ เอาเลยนี่ บอกไม่ให้สั้น
ต้องเอาเมล็ดยางนาไปเพาะด้วยนะเมล็ดยางนาตรงนี้ ถือว่าเป็นเมล็ดยางนาศักดิ์สิทธิ์นะ เพาะแล้วก็จะงอกงาม และขยายพันธุ์ต่อไปอีกนะ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นะคะหน้าที่ของแม่ขาวนะคะ คุณแม่ลีนะคะ ชาวบ้านภูมิโปนโดยกำเนิด จะมีความ
แค่นี้ก่อนนะคะ
เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในปราสาทภูมิโปนเป็นที่พึ่งเป็นหลักใจนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ
อ๋อนี่คือสระตานะคะสระกนาแล้วตรงกลางนี่คือสระกนา ส่วนรอบไปทางนี้ ก็จะเป็นสระ ตา ด้านนอกนะคะกนานี่ก็แปลว่ากลางนะคะ สระกลางสระ สระน้อยลอยกลางสระใหญ่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะคุณแม่ละมุดท่านว่าอย่างนั้นนะคะ สระน้อยลอยกลางสระใหญ่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ เก็บจากกันนะคะถวายดอกไม้ใหม่นะคะ
ถวายใหม่ค่ะเพราะว่า ดอกไม้แห้งนะคะ ทุกคน ขออนุญาตนะคะ ใส่น้ำ
เสร็จแล้วก็จะจัดธูปเทียนดอกไม้นะคะถวายก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำมาถวายด้วยนะคะ
อันนี้ถวาย ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
มีเสียงนกกาเหว่า ร้องนะคะ ไพเราะตามธรรมชาติริดริ่งเรไรนะคะ นกเล็กนกใหญ่นะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมิสมิงทิสาภาเคสันติภูมามหิทิกาเทปิอมเหอนุรักขันตุอาโรคีนะสุเขนะจะ สาธุสาธุสาธุ บริวารพัน ตาสตาสตากนาไงเนี่ยคุณเจ้ามัว ประจำหนึ่งนี่ที่เฮ้ยตา ใหญ่กระแดตากระแดเด้อเนียงลีนี่ไงเนี่ยจะอ้อยมัวแต่เองนี่นะโดดเดียวจะนับ ที่เรียกเนียงอ้วนให้ แต่ ยาวยังนะ
วิทยากร
วิทยากรสนิทกับผู้สูงอายุก็คือปกติก็อยากใบเนี้ยไงเนี่ยแรงจอยเมลีมัวแต่เองเลยสนิทก็อ้อยทุกเตียนปรับเด้อแต่ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหนึ่งสตา สตากนาล คนเจ้ามัวปรับถาเมียนนักเรียน โรงเรียนดมวิทยาคารมันนักเรียนนี่นาเต้ก็คนเจ้าสกปูนสกดมเทพอุดมเมืองนากิมัวมือ ประสาทมือสตาทาศักดิ์สิทธิ์เตียนบ่นี่ก็คนเจ้ามัวอ้อยทุกอ้อยเตียนปรับตาเยยทา ไงแน่เมียนักเรียนมัวเด้อสเนก็มัวก็อ้อยตาเยยดูแลคนเจ้ากรุบเนียปะเนมืออ้อยละอแม่อ้อยคนเจ้าเมียนเพศภัยอันตรายเอ้ย กรุบเนียต้องครูบาอาจารย์ต้อง นักดูแลอย่าง คนเจ้าบริวารนี่ให้นางลีนี่นักมัว ประจำในสกมปูนหนึ่งสตากนาหลองไอ้แน่มัวแต่เอง ก็สมไอ้เมียนโชคเมียนเรียบไอ้เมียนโชคดีคุ้มครองตลอดปลอดภัยเกียร์ละอไม่มีอุปสรรคเลยนี่สาธุสาธุสาธุ รับตาใหญ่ แต่ทา ยืนติดรถจักตุก เตรียมเสาคลายเตะได้กินนงสกผมปูนสกดมเอง ก็เลยทาปรับมุนเอ้ยเจ้าตูดมัวห้อยนี่สกคนแองนี่กี่อ้อยมาเมื่อ
ไม่ถือสาคนเจ้าเนาตุ้ยนะแต่เด้งเรื่องเด้งราวเต
ทำไมคือซา คนเจ้าตูด ที่ทาอ้อยมัวตูดเองปหนึ่งปสองปสาม
้
โอ้ยกำลังเลียมตาจะมือว่ามัวเอ้ยนี่เจ้าตาแท้ๆเฮ้ย เฮ้ยเจ้าอันยังนาที่โนมวนรุบุดเลยตาก็มือยกเองเด้อ มือละอคุ้มครองตลอดปลอดภัย เจ้าคนเองเฮ้ยนี่
ไม่เกิดโมโครกาเลยเลย
บอกเอ้ตากิมัวเคยกี่ท้าเอ้ยเจ้าอันเตอนี่ เจ้าคนเองเด้อนี่ไงเนี่ยเจ้าตู้จะแม่กระมะจำแต่มือว่าเจ้าตามันเตียนเลย สาธุสาธุ ยังเอาสมัครสมพล <laughs> เป็นบ้านหกบายที่มีพรึก น้ำส้มน้ำ ตึกพักมัวถวายต้องอ้อให้นี่ ก็ส้มถวาย ท้าวเวสสุวรรณนี่นี่ก็โอตจักรจุนกระเดามากระไทย คนเจ้ามัว
บริวารโนหังกรม
โนคางกรมก็สมอยากสมพลบรรดาลสลจูนหน่อยท้าวเวสสุวรรณดุลบันดาลประทานพรหน่อยคนเจ้า ต้องเนียกมัวต้องผู้ดูแลต้องนักเรียนไงแน่โอ้ยมัวเจริญก็ส้มมาเจียละอ๋อกี่ส้มเอ้ยก็บ้าน สาธุสาธุอเมนโชคเมนเรียบเด้อนี่ สาธุ
จากนั้นแมลีก็จะให้อาหารปลาด้วยนะคะ
โอ้นี่ตาเย็นนี่คุณเจ้ามัวก็ โอ้ตาเย็นนี่ ปลาเล็กปลาน้อยจะมาโกน เห็นไหมจะมาดึงแล้ว
นี่นะคะผู้นำมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดินเป็นแถวสวยงามนะคะ
รอเพื่อนตรงนี้ก่อนค่ะ
ให้เป็นระเบียบให้เป็นระเบียบ นี่สาวปีนนะคะเก่งมากเลยพี่โอชิ
โอ้พี่โอชิปอไหนแล้วลูก
กัปตัน น้องนาน้องปลาย โอ้โหสาวเปิ้ลโอ้ทำไมสวยๆอย่างนี้ล่ะ โอ้สุดท้ายนะคะ พี่ใหญ่